พิธีเฉลิมฉลองที่อนุสาวรีย์วอชิงตันหรือ Washington Monument คือการประกาศอย่างเป็นทางการว่าแท่งหินรูปทรงเสาโอบิลิกส์สัญลักษณ์ของกรุงวอชิงตันแห่งนี้เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมอีกครั้งหลังจากปิด ซ่อมแซมไปนานเกือบสามปี
Thank you all for being here. Today, we again welcome visitors to this iconic symbol in the nation's capital after it having been closed since August two thousand eleven, when it was damaged by an earthquake.
We're here, of course, to celebrate the reopening of one of our nation's iconic monuments, the linchpin of the National Mall, the defining feature of the Washington skyline.
มุมสวยจากยอดสูงของเสาหินยอดแหลมที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์แปลกตาใจกลางนครหลวงของสหรัฐได้ในทุกทิศทาง เปิดให้ทุกคนได้สัมผัสความงามอีกครั้ง และหลายคนก็อดใจรอไม่ไหวที่จะเป็นคนแรกๆที่ได้ขึ้นไปสัมผัสมุมมองของกรุงวอชิงตันในมุมพิเศษแบบนี้
I got to take a couple of Washington, D C selfies up there and uh, <laughs> just take some pictures and see what it's, uh, you know, see what it looks like up there.
All right.
So it's, it's exciting. It's a piece of history.
I haven't been in here since I was in elementary school. Really? Yes, I graduated in nineteen sixty-nine, so you know how long that been.
It was beautiful. Uh, I've never been to this monument. Uh, I've never really been to any of these monuments, so uh, to have the uh, honor of being one of the first people up during its reopening was really nice.
แผ่นดินไหวความรุนแรงขนาด ห้าจุดแปด ที่สั่นสะเทือนแถบตะวันออกของสหรัฐเมื่อเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับอนุสรณ์สถานสัญลักษณ์ของกรุงวอชิงตันอายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแห่งนี้ ปฏิบัติการซ่อมแซมและตรวจสอบความเสียหายเริ่มต้นขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน ก้อนหินกว่า หกพัน ก้อนจากหลายหมื่นชิ้นที่มีร่องรอยความเสียหายต้องได้รับการทดสอบความแข็งแรงอย่างละเอียดในทุกตารางนิ้ว เช่นเดียวกับรอยแตกร้าวที่ต้องได้รับการประสานด้วยเทคนิคพิเศษ นั่นคือเหตุผลที่ต้องมีการติดตั้งโครงนั่งร้านเหล็กครอบเสาหินที่สูงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตร หรือประมาณตึก ห้าสิบ ชั้น อย่างที่เห็นในภาพที่บันทึกด้วยเทคนิคพิเศษจาก EarthCam เพื่อที่คนงานและผู้เชี่ยวชาญจะได้ปีนขึ้นไปซ่อมแซมรอยแตกร้าวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งโดยรอบ ด้วยงบประมาณกว่า สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ
You can never predict what magnitude or uh, how a future earthquake may affect the monument, but from past experience, from the recent experience uh, in, in two thousand eleven, the monument performed quite well. Uh, there were some safeguards put in place as part of this, this project.
หลังจากกลับมาเปิดให้เข้าชมอีกครั้ง อนุสรณ์สถานแห่งนี้มีส่วนจัดแสดงนิทรรศการเล็กๆเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความเป็นมาและการก่อสร้างของแท่งหินขนาดมหึมาที่สูงที่สุดในโลกแห่งนี้ รวมไปถึงเทคนิคการซ่อมแซมสมัยใหม่ที่ทำให้อนุสรณ์สถานแห่งนี้มีความแข็งแรงตั้งตระหง่านใจกลางกรุงวอชิงตันต่อไป
There's nothing more iconic than the Washington Monument, so it's been quite a quite an interesting uh, and educational process, and one that, that we feel will, will help generations appreciate this place.
อนุสาวรีย์วอชิงตันหรือ Washington Monument สร้างขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นเกียรติและรำลึกถึงประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันผู้นำคนแรกของสหรัฐ แท่งหินโอบิลิสก์ความสูงขนาด ห้าร้อยห้าสิบห้า ฟุต สร้างด้วยหินอ่อน หินแกรนิตและหินทราย ซึ่งถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในกรุงวอชิงตัน ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สามสิบหก ปีกว่าจะแล้วเสร็จ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงวอชิงตัน นครหลวงของสหรัฐมาจนถึงทุกวันนี้ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ